นี่อะไรทุเรียนเหรอ
อ่าทุเรียนหมอนทอง
อืมอืมอร่อยมาก
กินกับข้าวโบมาเอาเอานี่นะ
มันมัน
เอาอะไรออกมา เอาออกมาน่าจะเฉยเลยอะ
มารยาทมารยาท
แรงมากไปเป็นผู้ลงสมัครแล้ว
ม้าถามอะไรโบคำได้ป่ะทำไมเขาถึงอยากเป็นกันไม่บางทีเราทำไม่ได้ประชาชนก็ด่า
ก็ต้องด่าอยู่แล้วทำไมทำไม่ได้อะถ้ารู้ว่าทำไม่ได้ไม่ต้องเข้าไป
ใช่เห็นอย่างนี้ทุกรายเลย ไอ้ที่ปักปักไว้เนี่ย นะพอ
bowkanyarat เย้ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะในวันนี้ขอเป็นอันยองอาเซโยดีกว่าเพราะว่าเราจะมาทำโลเซ่ต๊อกค่ะไปกันเลยค่ะ
วันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก
วันนี้หม่าม้าไม่ต้องทำเดี๋ยวทำให้กินเพราะว่าอะไรเป็นสิ่งที่โบถนัดไงถ้าเป็นพวกเกาหลีอ่ะหน้าที่คือโบอันนี้พ่อมันเหนื่อยปะเนี่ยไขมันต่ำทำไมอะเพชร
อืม
ขอบคุณที่ห่วงสุขภาพแต่ไขมันต่ำไม่อร่อยคือเราจะกินมาม่าแล้วเราจะไขมันต่ำทำไมอ่ะมามีโบขอมามีอย่างเดียวได้ไหม
ตีนไก่เผ็ดอะทำยังไง เอาตีนไก่ไปต้มก่อน ตีนไก่ต้มเสร็จชุบแป้งทอด ส่วนไก่เนี่ยมามีไม่ทำเลย ขอไก่สูตรเดิมมามีทอดให้กรอบสูตรเดิม
สู่มีหน้าที่ไปช่วยมามีไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสุธีกินก่อน
ไม่แล้วแล้วตอนนี้สุธีทำอะไรอยู่หรือว่าไปดู
กินก่อนเลยสุธีกินก่อนเลย
เรากำลังทำอาหารกินแต่สุธีกำลังกินอะไรอยู่
ไม่ให้เขากินเนี่ยเขายังไม่กินอะไรเลย
กินขนมจีบเธอไง
โอ้ยกินนมจีบเธอ
ขนมจีบ ขนมจีบโบซื้อมาให้นะฮะ
เนี่ยนะไปต้ม
เจ็บคอทุกคนคือโบไม่คิดว่าแบบการที่เราอยู่ในบ้านอ่ะมันก็น่ากลัวนะคือตอนนี้รู้สึกเจ็บคอกันใช่ปะเนี่ยเจ็บคอฝุ่น พี เอ็ม มันเข้าไปได้ทุกที่เลยเหรอวะเราต้องซื้อเครื่องกรองอากาศใช่ปะอ้าวแล้วเครื่องกรองอากาศก็จะช่วยเราได้เหรอ
ก็ช่วยระดับหนึ่ง
มองไม่เห็นอ่ะ การที่เราจะทอดไส้กรอกให้น่ากินนะเราต้องบังเอาให้เท่าๆกันนะสุเนี่ยบังเนี่ย
คลิปนี้มีสปอนไหม
ไม่มีค่ะสปอนคือน้ำปลาร้าคุณโบติ้งน้ำปลาร้าคุณโบใครที่เข้าไปซื้อแล้วไม่เจออ่ะกำลังจะขายกำลังจะมานะคะ
ว้า ว มี pre-order นะครับ
แต่ตอนนี้นะคะ product ใหม่กำลังจะมาค่ะกำลังจะ launch
คืออะไร
ปูนาดองค่ะ
อีกกี่ปีครับ
เอาของมาทดลองแล้วจากโรงงาน
โอ้โห
แป๊บเดียวเท่านั้นปูนาดองของเรา
อันนี้เป็นโปรเจกต์เมื่อไหร่
เมื่อวันอาทิตย์
ฮะ
คิดได้แล้วทำเลย
เธอทำแล้วเหรอเอาจริง
ใช่อืม
แล้วไม่บอกกันนะ
สูตรชีวิตใครชีวิตมัน
เอ้าตบเลย ตบด้วยสันมีด
โอ้ ใครที่บอกว่าพี่สุธีอ่อนโยนชอบลูบหัวพี่โบเวลาลูบไม่ได้แบบลูบด้วยความรักนะลูบแบบ อย่างนี้นะ
One step 다가와줘 like a lila 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 걸 저 푸른 바다 더 파란 하늘에 yeah. 시원하게 뻗은 highway road 야자수
ในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเบคอนนะคะ คือเบคอนอันนี้แบบน่ากินสุดๆอะสุดพลังเลยรู้ปะ ดูดิ เงียบกริบต้องบอกก่อนว่าอภิไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ กลัวใช่ไหม คือตอนนี้ใครที่ใช้เตาไฟฟ้าจะรู้ว่ามันเบามาก เดี๋ยวอันเนี้ยเอาให้เกรียมเลย จี่ให้เกรียมเลยนะคะ ในระหว่างนี้ก็ รอหม่ามีแค่นั้นไม่มีอะไรเลยวันนี้ วันนี้ง่ายมาก
사라지는 것 저 푸른
นี่คือการทำจูมกบับค่ะ ใส่ข้าวลงไป ขั้นที่สองคือใส่นี่ค่ะน้ำมันงา ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวมันไม่จับตัว หลังจากนั้นนะคะ จูมกบับสไปซี่นิดนึง
มีซอส
ฮะ
มีซอสพริกเขาใส่ซอสพริก
เอาใส่ กระซิบเลยนะ เหมือนแบบมึงอย่าทำเลยโบอย่างนั้นอะ ไม่ดีหรอก นิดเดียวพอ เพื่อเพิ่มรสชาติ จะได้เป็นจูมกบับเขาเรียกว่าสัญชาติไทย คนเกาหลีกินอะไรแบบง่ายๆเลยเนาะ คิดได้ยังไงอะเอาข้าวมาขยำขยำอะ ใส่ปลาโอนิดนึง เพื่อเพิ่มรสชาติ จากนั้นก็คือสาหร่าย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเคทุกคน เดี๋ยวขอคลุกเคล้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาค่ะ
른 바다 더 파란 하늘에 yeah. 시원하게 뻗은 highway
เพื่อนๆอยู่ที่บ้านอะส่วนใหญ่ชอบทำอาหารอะไรกินกันลองแบบคอมเมนต์มาเพราะว่าคนที่แบบอยู่หอหรือว่ามาทำงานเราต้องอยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะมีสไตล์การทำอาหารที่ไม่เหมือนกันคงไม่ได้มีใครมานั่งแบบ
กินแกงเขียวหวาน กินแกงส้มอย่างเงี้ยแบบอาหารยากๆอย่างเงี้ย
คงไม่ได้มีใครนั่งทำกินทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นแชร์เมนูมาว่าเมนูง่ายๆของคุณคือเมนูอะไรเช่นเมนูนี้ก็ง่ายเอาทุกอย่างมาผสมกันนี่ถ้าใส่ทูน่าหรือว่าไข่ดาวเข้าไปคือเป็นมื้อหลักได้เลย
Highway road 야자수 아래 우린 Cadillac Drive Your shine.
นี่คือวิธีการทำไก่เผ็ดนะคะไม่ไม่ต้องทำเองค่ะไปซื้อซอสเขามาเลยบอกเลยว่าอีซอสนี้คืออร่อยแบบอร่อยลืมไปเลยอะอร่อยเหลือเชื่อแต่เผ็ดโคตรเลยนะทุกคนก็แค่นี้ ใช่ โหทุกคนเอ้ย
ไก่ต้มใหม่เหมือน เค เอฟ ซี อะ
ไม่ได้เลียนแบบนะคะ โห มันเผ็ดมากเลยนะโบจะบอกให้ คือโบเป็นคนที่กินเผ็ดมากจนแบบเวลาเจอแบบที่เขาอะไรที่เขาบอกว่าเผ็ดอะแบบพวกอันเนี้ยซอสเผ็ดนะหรือว่าอะไรเนี่ยคือเผ็ดนะไม่เคยเผ็ดเลยหรือปะจนมาเจอไอซอสเนี้ย ดูสีดิ โหแสบท้องเลยอะ
อุ้ยแต่คนคอมเมนต์เต็มเลยนะคุณโบไอคลิปที่เป็นกรดไหลย้อนอะคนแนะนำเต็มเลย
สรุปเอ้ยโบลืมบอกเพื่อนๆสรุปโบไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนนะคะขอโทษทีมันเป็นเพราะยาโบเลิกกินยาเลยอะมันเป็นยาแก้อักเสบ
กินแล้วมันร้อน คือวันนั้นอะโบจะกินก่อนนอน กินแล้วมันย้อนขึ้นเหมือนกันเลย
นี่ค่ะ ของจริงอะ คือตีนไก่อะสุดๆอะ น่ากินมาก ใช่เลย ใส่นมค่ะโบแนะนำเป็นนม
ไขมัน อุ้ย
โบแนะนำเพื่อนๆนะคะถ้าจะทำให้ทำเป็นนมไอ้นี่
โบเข้าครัวก็จะมีความ
นมไขมันเยอะๆนี่เป็นผงชีสนะเนี่ย everybody
โอ้โห
อืม
โบว่ามันคือซอสเดียวกันปะ
นั่นแหละครับเพื่อนๆมีอะไรให้ตื่นเต้นตลอด
เออมันคือซอสเดียวกัน
ใช่
เฮ้ยเอากุ้งมาดิ
เดี๋ยว
เอาของกุ้งเลยค่ะ
Just take my hand. You, you 어서 용기 you, you 기다리는데 왜 모르니? Yeah, I'm ready. One step 다가와줘. Like a lila. 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것 내려서 잠깐 걸을 거 yeah. 설레는 그말 눈부시게 빛난 모래 위 걸음이 slow down 모든 게 좋아.
เริ่มเลยค่ะทุกท่านกลับมาแล้วนะคะในวันนี้จากที่ไม่ได้หายไปไหนนะ
อืมเพียงแต่หยุดเสาร์อาทิตย์
ใช่เพียงแต่หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะวันดีนะคะเริ่มกินกันเลยดีกว่า เป็นเมนูพันแคลอะ มาลุงน้อยกินได้หมดเลยนะเพราะว่าอะไร
เป็นมิตรกับฟัน
มันเป็นมิตรเลยอะ
เขาเรียกอะไรเนี่ยเรียก
ล็อก
ต๊อก
ชื่ออะไร
แซก
โลเซ่โลเซ่
อ๋อไอ้ต๊อก
โลเซ่น้อยคุ้นๆเปล่าโลเซ่คือสบู่อะไรปะ มันมีนะจริงอ่ะมี
อื
โลเซ่สิก่อนอะเออใช่โลเซ่
สบู่
ม
สบู่อาปาเช่
โลเซ่อาปาเช่เออ
<laughs> อาปาเช่
ใช่อาปาเช่มี
อร่อยมาก
น้ำจิ้มมีป่ะ จิ้มแจ่วป่ะ
อือหือไม่ต้องจิ้ม
อ๋อพอดีเหรอ
เป๊ะ
อร่อยมาก
ไป
อร่อยฮะ
อืม
จัดไป
คนบอกไม่หิวเดี๋ยวเรามาดูกัน
มาแล้วเพื่อนๆหมู
อือหือ
เค็มอย่าง
หมูสามชั้น
มีแต่มีแต่ชีส
เราก็จะ ถนัดไปทางแกงนะ
โอ้โห
แกงเผ็ดเขาถนัดไปทางนี้
อือหือ
อืม แต่คนเกาหลีสวยทุกคนเลยนะ
อือหือ
สวยสวยผิวอ่ะเขากินอะไรไม่รู้
เขากินข้าวป่ะมีข้าวป่ะ
ไม่มีข้าวไม่ค่อยมีหรอก
เขากิน
มีเหรอ
นี่ไงข้าว
อ๋อเอาเป็นข้าวแบบนี้ดำๆเนี่ย
อืม
อ๋อไม่ใช่ข้าว ไม่ใช่ข้าวสารมันก็
อันนี้ผสมสาหร่ายทำแบบนี้
โอ้โห
ให้สุกก่อน
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ต้องให้มานะ
อืม ตั้งแต่มีสุโบก็กินอร่อยขึ้นเยอะเลยมีเพื่อนกิน
ใช่
มันมันมัน
เอาพี่น้อยไม่กินอ่ะ
จะได้หมด
ข้างล่างเขาเรียกตัวปกกุยเหรอ
ลุงน้อยหลุดเอ่อ
ตับปก
อีกนิดนึง
เหรอ
ฮอทดอก
อ้วนก็ใส่เยอะ
อือ
แต่น่ากิน
อร่อยมาก อร่อยปะสุ
อร่อยครับ
อร่อย
ขอลองไก่ก่อนแล้วกัน
ไก่คนละชิ้น
เอาไปคลุกสเปิ้ลหมดเลยตอนแรกก็สีเหลืองโอ้โห
อืม
ตายแล้ว
เป็นไงสุ
อืม
อย่าไปยุ่งกับเขาให้เขากิน
อร่อย
คุยกันใช่ไหม
ไม่ได้
สัมผัสแรกอร่อย
สัมผัสต่อไปเผ็ด ไม่มันต้องเผ็ดเพราะมันเป็นซอสเผ็ด
ไก่เหนียวไก่เผ็ด
ไม่ได้ไม่ได้กัดไม่ได้
ไม่ไม่ไม่พูดกันดีๆไม่ได้ไม่ได้
ใจ
ไม่ฉีกเอาครับน้องน้อย
ฮะ
ฉีกเอาครับ
โอ้มา
เป็นไง
มากันใหญ่เลย นี่อะไรทุเรียนเหรอ
อ่าทุเรียนหมอนทอง
อืม อืมอร่อยมากกินกับข้าว
โบมาเอาเอานี่นะ
มันมัน
เหมือนอันเนี้ย เค เอฟ ซี ไก่เผ็ดอันนั้นอ่ะอื้อหือ
พูดเหมือนเขาเลยนี่คือตีนไก่
เอาเลยครับ
เฮ้ยโบเผ็ดสุธีเขากินเผ็ดไม่ได้กินได้น้อยมาก
สุธีบอกกินเผ็ดได้
ได้ก็กินเข้าไป
เรากินเผ็ดได้ไหม
อืม
ได้เรากินน้ำบ่อย
ไม่ได้
ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อยแต่นี้มันเผ็ดมากๆเลย
ตอนคบกันแรกๆคือแบบเรากินเผ็ดได้
อร่อยนะวันนี้เรากินได้ทุกอย่าง
อือหือ อืม
ง่ายมันมันไส้กรอกอร่อยไส้กรอกรมควัน
โลควัน
มีแกงหน่อไม้ปลากระพงวะ
น้อย
เขาสั่งกันหน่อยเว้ย
นะ
แกงหน่อไม้ส้มปลากระพง
อยากนะนั่นน่ะที่พูดนะ
ตีน
อืม
วันนั้นวันนั้นแกงไม่อร่อยเลย
ไก่เผ็ด
อืมเครื่องแกงยังไม่ถึง
อืมต้องจำเองนะ
ต้องถึงไหน
โอ้โหต้องลุงหน้าจำนะ
ต้องปี๊ดโอ้โห
ถึง
ใส่
ร้องจากเลยลุงหน้าจำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ใส่ขมิ้นด้วยมั่วอร่อย
โอ้โหห้องหน้าจำ
เฮ้ยมีใครได้ยินหรือปะ
ใส่ขมิ้นว่ะ
อย่าอย่าให้ลุงหน้าแกงนะเนาะ
แกงใต้อ่ะอือหือ
ข้าวนี้หมดเป็นแบบกระสอบอ่ะ
กินหมดเหรอ
เทแกงต้มปลากระบอกอ่ะโอ้โห
แจก โอ้โห
เพื่อนๆแกงใต้อ่ะชอบมาก
เขาเรียกว่าที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาคืออะไร
ล็อกแตก
อือหืออร่อยมาก
แต่ก็ยอมรับว่าเมนูนี้อร่อยนะมากินได้เลยเนี่ยวันเนี้ย
อือหือ ไก่โคตรอร่อยอ่ะ
อร่อยก็กินเยอะ
อืม
แต่เผ็ดจริง
ๆอืม
ใส่ซะเยอะ
เผ็ดมาก
ดูปากเขาเลยทานจะติดแล้ว
เหมือนกินมาม่าเผ็ดอ่ะอันนั้นอะไก่อันนั้น
อืมแต่อร่อยนะเนาะ
ครับ
เมนูนี้อร่อยใครคิด
เหมือนจะชมแต่ก็ไม่ได้ชมเหมือนจะคุยด้วยแต่ก็ไม่คุยด้วยอืมไอซอสนี่คือที่สุดจริงๆว่ะ
มันไม่มีใคร ไม่มันไม่มีใครกินตีนเลย
โบกินไปแล้วหนึ่งอร่อย
เป็นไงบ้างเหนียว
สูตรกิน
อร่อย
นุ่มไหม
ไม่ไหวเผ็ด
มันเผ็ดนะหมา
นุ่มไหม
แต่ไก่ทอดอร่อยมากเลยอะ
ไม่กิน
ก็เนี่ยมาเพียง
สูตรเดิมปะ
เดิมเลย
เอาอะไรออกมา เอาออกมาน่าจะเฉยเลยอะ
ขอโทษกับไม่มีมารยาท
มารยาทมารยาท
อุ๊ยแรงมาก
ไม่มามาลาเยอะเราก็ต้องแก้ให้ไง
อืมอืมป๊อก
คนเราถ้าไม่
อืม
ต๊อกยังไง
ถ้าไม่แต่งก็ไม่ได้เรื่องนะม้วนเนาะ
แต่งอะไร
ต้องเนาะ
วันนี้มาเวไหนนี่
แต่งอะไรอ่ะ
เสื้อผ้าไง
อ๋อ
ต้องแต่งให้เข้ากับลุคของตัวเองอ่ะ
อืม
ใช่ ยิ่ง
เสื้อผ้ามาช่วยเสริมลุคเรา
เออใช่
ยิ่งยิ่ง อ๋อ
ลุกลุกไงลุก
มึงเอาเหอะคนนี้มึงต้องเอาไว้นะโบ มึงปล่อยเขาไม่ได้นะกุศาห์ยืนเลยนะนะเขานั่นนะ เขาแบบนั่งข้างล่างใช่นะ
ลุกเมื่อกี้ลุกไงฮะ
ใช่
เข้ากับลุก
ลูกเป็ดน้ำ
วัยรุ่นสมัยนี้แต่งตัวสวยๆน่ารักกัน
อุ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> ก็ไป
ออกแนวโรแมนติกน่ากลัวแปลกๆ
ก็ไป ไปสยามมาชอบดูวัยรุ่นอ่ะเออเขาแต่งตัวกันน่ารักนะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่งตัวกันแบบเออ
นั่นแหละวัยรุ่น
ก็อยากจู้มามา
แต่งตัวเข้ากับทันสมัยทันสมัยกันแบบอื้อหือ
เปลือง น่ารักนะ
อืม
อืม
อืมรุ่นเราก็ไม่ได้แล้วต้องรุ่นเนี้ย
อืม
คือแปลกนะเวลาเราอายุผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะเปลี่ยนยุคไปเรื่อยๆแบบเสื้อผ้าเราก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนทารกเราก็ต้องเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาเนาะหน้าก็ย่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
หมายถึงใคร
ทุกคนน่ะทุกคนเลยแบบม้าเปิดดูไอ้ YouTube อะเขาจะถ่ายให้ดูอะตั้งแต่เด็กจนเกิดเกิดแล้วก็พับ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 ไปพับมาพับไปพับมาเป็นพับพับป้อมเป็นพับพับป้อม
เป็นภาพป้าป้อม
อันนั้นคือภาพทำแหละ
นั่นแหละประมาณเนี้ย
เดี๋ยวเราก็แค่นี้
ฮะชีวิตเราแค่นี้จริง
ใช่ไง
รู้ตัวอีกทีก็แก่ก็ใกล้ตายละจบ
มาต้องตบแล้วอย่างเงี้ย
ไม่มันจริงเรื่องมันก็แค่นี้แหละมะไม่ใช่
ๆมึงเป็นไรโปงอะไรขึ้นมา
เอาเจ้าทงน้อยกระโปรงอะ
กงกรรมกงเกวียน
เอา
ใช่ไหม
ไอโบมันอยู่ดีมันก็ปลงชีวิต
ไม่ปงมานานแล้ว ไก่แบบอร่อยมากคือสะใจมาก
ก็ทอดให้ไง
คือสูตรที่มาม่าทอดทุกคนเอาไปใช้ได้นะคือมันกรอบนานมากถึงแม้จะเอาน้ำไปชุบมันมันก็ยังกรอบ
ขายได้เลยอ่ะ ใช่มันต้องทอดแบบเนี้ยมันไม่สูตรใหม่ไง
คือโบแบบยอมไก่มามามาก
อืม แต่ถ้าทอดจริงๆอ่ะไม่เอาแบบเนี้ยมันสุกยาก
นั่นเล็กกว่านี้อ่ะ
มันมีหลายปีกหลายน่องหลายกันส่วนสัตว์
วันหลังพูดว่าสัดส่วนนะ
<laughs> กลับกันเนี้ย
ไม่ใช่ส่วนสัตว์
หลายกันส่วนสัตว์
ไหลเป็นส่วนสัตว์
ในในชีวิตเนี้ยตอนเนี้ยที่อยู่อ่ะฝันว่าอยากทำอะไรอีก
ใคร
ม้า
ฝันเหรอ
อยากจะทำอะไรความฝันอะ
โอ้ยหลายอย่างนะหลายอย่างคิดไว้แต่แต่เลือกได้อย่างเดียว
ทำไม
อยู่กระท่อมปลายนา อยู่กับเป็ด
อ้าวแล้วลุงน้อยอะ
น้อยไม่ไปเปล่าล่ะ
เฮ้ยไปหรอกเราก็มีความฝันของเราดิ
ไปอยู่ไหน
รัฐมนตรีศึกษา
อืม
ไปไปทำอะไรอ่ะ
อ้าวกระทรวงศึกษาธิการก็ที่พูดไว้ไง
อ
อ๋อื
ม
เราไม่ลืมนะเราสัญญากับเพื่อนๆไว้นะ
อืม
อ๋อจะไปให้ได้ใช่ไหม
จะไปให้ได้กระทรวงศึกษาธิการน่ะ
ไอโบมึงรีบส่งเลย
อืม
<laughs> ถ้าเป็นนะมึงเอ้ยเฮประเทศอะ
ใคร
ใคร
ถ้าลุงได้เป็นนะเฮประเทศเนี้ย
เฮยังไง
เฮ้ย
โอ้ย
เอาไหมเอาส่งลุงน้อยลงไหม
เฮ้ยมีสิทธิ์เลย
ไม่ เอาจริงน่าจะมีแต่ประเทศเราที่คิดว่าใครก็ได้ที่เป็นได้อะเข้าใจใช่ไหม อยู่ดีๆใครอยากจะขึ้นมาเป็นเป็นได้หมดเลยนะรู้ป่ะ
เอาก็แล้วแต่เราแฟนคลับเยอะ
เป็นได้เป็นได้
อยู่ดีใครที่เคยเห็นหน้าค่าตาอ้าวอยู่ดีๆไปไปเล่นสสไปเป็นผู้ลงสมัครแล้ว
ม้าถามอะไรโบคำได้ป่ะทำไมคนถึงอยากเป็นกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะโบก็ไม่รู้ว่าแต่โบต้องต้องลองเข้าไปโบจะรู้ว่ามันได้อะไร
เออเขาเข้า แล้วเขาคิดอะไรเขาถึงอยากได้เป็น
เราเป็นเราจะเข้าไปพัฒนาไง
ไม่เราทำไม่ได้เขาก็ด่าไง
ตั้งใจไว้ ต้องทำให้ได้
ฮะ
ไม่บางทีเราทำไม่ได้ประชาชนก็ด่า
ก็ต้องด่าอยู่แล้วทำไมทำไม่ได้อะแล้ว
ก็ใช่แล้วอยู่ดีจะไปทำไมปวดหัว
ถ้ารู้ว่าทำไม่ได้ไม่ต้องเข้าไป
ใช่เห็นอย่างนี้ทุกรายเลย
อืม
ไอ้ที่ปักปักไว้เนี่ย
พอพอเหอะ
นะ พอเดี๋ยว
เป็นก็ว่าจะควบสองกระทรวง
พวกสองกระทรวงกระทรวงอะไรบ้าง
ศึกษากับสาธารณสุข
อืม
ทำอะไรอ่ะ
เครื่องมือแพทย์จัดสรรมาให้ปึ้ง
ต้องดันให้ขึ้นใช่ไหมเพราะว่าไม่ค่อยจะมีกันต่าง
เออ ใช่
ในสมัยนี้ที่เขา
จังหวัด เราดันไปต่างจังหวัด
สร้างโรงพยาบาลอย่างเดียวกับโรงเรียนสร้างกันไป
ไม่โรงพยาบาลเยอะแล้วแต่ว่าอะไรรู้ป่ะไม่มีเครื่องมือ
อ๋อเครื่องมือมีนะในห้องเรานะตะวันก็มี <laughs> ตะวันไขควงมีนะมีดก็มี
เอาจริงๆเอาบอกนะเรื่องนี้เป็นเรื่องซีเรียสนะเว้ยแบบพอคนเราป่วยขึ้นมาจิตตกนะเว้ย
ใช่ โอ้โห
อืมจริงจริงจริงอันนี้จริงเลยนี่
รักษารักษายังไง
เครื่องมือไม่เครื่องมือไม่
ชื่อใช่เลยนี่ ถูก
จิต
พอ
ต้องเลยอะ
ป่วยขึ้นมาจิตจิตตกนะ
ตก
ต้องมีเงินเท่านั้นไงถ้าเกิดว่าแบบต้องไปรักษาแบบต่อแถวอย่างเงี้ยโอ้โหโบ
แล้วมา โรงพยาบาล
อืม
เห็นคนไปต่อคิวโรงพยาบาลรัฐอะ
ไม่ตอนนี้มาเมื่อกี้
ตีห้า
เมื่อกี้มาอ่านให้โบไม่ได้ฟังเหรอบัตรทองเขามียี่สิบสี่สิบสองสี่สี่สิบสองชั่วโมงอ่ะส่งยาถึงบ้านอ่ะ
ไม่ สี่สิบสองโลกอ่ะ
เออสี่สองโรคส่งยาถึงบ้านเออ
อ่านสี่สองโลกเป็นสี่สองชั่วโมง
สี่สี่สองสี่สี่สิบสองชั่วโมงอ่ะสี่สี่สองสี่สี่สิบสองชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใหม่อะแต่ก็ยังไม่เคยไปลองนะ
ไม่หรอกเอารักษาให้มันรวดเร็วบางคนเขาเป็นแบบ
ใช่โอ้โหบางทีไปนั่งรอแบบ
มะเร็ง อืม
อันนี้ซีเรียสเลยนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่าระบบ
ม้าเคยเข็นลงอากงไปอะ
อืมไปตั้งแต่ตีห้า
รอเป็นครึ่งวันยังไม่เสร็จเลยป้อนขนมปังกันอยู่ที่รถนั่นน่ะเดี๋ยว
ครึ่งวัน
คนหรือป่า
ก็น้
<laughs> ว่าเห็นคอมเมนต์อ่ะเขาบอกว่าทำไมถึงจะได้รักษาดีๆเขาบอกว่าต้องไปเอกชนเท่านั้น
ำเออ
อืม
ต้องมีเงินเท่านั้นอ่ะ
ใช่
แต่มันก็แพง
อืม
แต่เขาไม่มีกันไงเนาะเขาก็ต้องไปอย่างเงี้ย
อืม
เห็น
ใครอยากไปนั่งรอ
ไม่ใช่แค่เขาอ่ะอย่างเราอย่างเงี้ยถ้าเกิดต้องรักษาอะไรอย่างเงี้ยก็หนักจริง
สุดๆเออ
เห็นพ่อไหมล่ะ ตอนมารักษากรุงเทพอ่ะ
โอ้โห
มาเป็นวันสองวันน่ะขึ้นรถไทยรัฐมา
เออเอาพ่อ
แล้วทำไมไทยรัฐขึ้นให้ขึ้นอ่ะ
พ่อป่วยที่นี่
รถส่งหนังสือพิมพ์ไง
พ่อป่วยที่พระประแดงไม่ใช่เหรอ
พ่อคนเดียวไหม
โอ้แล้วคุณ
โอ้โห คำว่าคนละคนเท่านั้นแหละดวงแตกเลย
รถไทยรัฐนะรู้จักไง
ไม่พ่ออยู่ตายที่ไหนหนูว่าพ่อตายที่พระประแดงนะเขาทำก่อสร้างอยู่
ไม่ตอน พระมงกุฎ
ไม่เขาอยู่พระประแดงไงเขาทำบ้านใครไม่รู้
เขาเขาเขาเสียชีวิตพระมงกุฎ
ใช่มาตายที่พระมงกุฎเนี่ยแล้วใครพามา
อืม
ที่นัน
เขามาจากไหน
แล้วนี่บอกว่าอยู่กับพ่อกับแม่ตลอด
อิน อินทามระซอยสาม
ตอนพ่อตายมาไม่อยู่
อินทามระซอยสาม
ไปไหนอะ ตอนพ่อตามมาไปไหน
มันอยู่ไหนวะ
ตากฟ้านครสะพานควาย
เออใช่หนูยังเล็กเลยโอ้โห
ไปอยู่สะพานควายทำไม
ไปทำอะไร
ก่อตั้ง
เออไปอยู่ใครวะ
เขาทำบ้าน <laughs> ง่ายไหม
อยู่กับพี่น้องใช่ไหม
รู้ป่ะเขาชอบเล่าชีวิตเขาอะแล้วชีวิตเขาไม่ได้จับต้นชนปลายกันถูกเลยเข้าใจป่ะ
นั่น
คือนึกอะไรก็บอก
ครั้งหนึ่งก็อยู่ที่อุทัยครั้งนึงอยู่สะพานควายแล้วก็ไปอยู่นครสวรรค์
เอากับมันห่อละเหไปดิ มันละเหาะละเหินไป
หอละเห
ตกลงพ่อตายที่ไหนยังไม่
ก็ส่งพระมงกุฎไง
ไม่เอามาจากไหน
อินทามระซอยสามสะพานควาย
ก็อยู่ตรงนั้นเหรอ
เออก็อยู่ที่นั่นไงก็ตั้งเทาเฮาอยู่ไง
อ๋อ เออว่ะแล้วพี่น้อยรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็เดาๆไปอยู่ตรงนั้น
เออ
ก็อยู่ตรงนั้นแม่
ไม่ตอนพ่อส่งโรงพยาบาลพี่น้อยไปป่ะไปป่ะ
เออก็รู้ไม่ได้ไปแต่รู้
ทำไมไม่ไปอ่ะ
อยู่ตากฟ้านู่นเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เออเอาดีๆ
อยู่พงศรีจันทร์สะพานควายนี่หว่า
แล้วรู้ได้ไงใครแจ้งข่าว
ตรงนั้นไม่คุยกันเนาะ
ม้ายังเด็กโบยังร้องไห้ไม่เป็นเลย
เป็นนันเนาะ
พอรู้พ่อตายโหไปนั่งอยู่ต้นมะพร้าวอ่ะ
อาน้องพ่อให้ตังห้าร้อยอ่ะโอ้โหเขากล้าให้เว้ย
เออเออ
เยอะ
เท่าไหร่
ห้าร้อยอ่ะ
ไปทำอะไร
ช่วยเล่าให้ละเอียดกว่านี้หน่อย
เอาไว้ทำศพพ่อ
ห้าร้อย
ห้าร้อยอ่ะ
ร้องไห้แล้ว
ตอนนั้นเยอะเหรอ
โอ้โห
โอ้โหโบ
ก็แค่บอกว่าเยอะ ไม่รู้
ใช้ไม่หมดอ่ะ
เราสิบเจ็ดนะ
โบซื้อบ้านให้ทั้งหลังห้าร้อยอ่ะ
เกินไป
เกินไปอีหาเกินไปอีหา
จะเปรียบเทียบไงว่ามันเยอะ
เราอายุสิบเจ็ดนะกี่ปีละ
แล้วไปโกรธอะไรเขาอะ
ไม่กี่ปีก็
ให้เขาให้เขาเคลียร์เขาจบวิศวะ
ประมาณสองหมื่น
ห้าสิบปี
ก็ประมาณสองหมื่น
นั่นน่ะ
สองสามหมื่นห้าร้อย
อืมอืม
โอ้มีเทียบไปด้วย
อ้าวจริงเหรอ
มีเทียบลำดับเงินได้ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็ประมาณนั้นอ่ะ
เฮ้ยทำไมเยอะขนาดนั้นน่ะ
อยู่ด้วยกันได้จริง
ก็ก๋วยเตี๋ยวม้าถ้วยละบาท
พูดไปเรื่อยสุดทีก็
อาเฮง
ก็ก๋วยเตี๋ยวม้าถ้วยละบาท
อาเฮงให้ห้าร้อย
ไม่แล้วเปรียบเป็นเงินตอนนี้เท่าไหร่
นี่เขาตีออกมาสองหมื่น
ก็ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละบาท
จะ
สองสามหมื่น
แล้วเนาะ
รู้ป่ะโบชอบพี่สุธีอะเข้ากับม้ากับลุงน้อยได้เราไม่ได้พากันไปในทางที่ดีนะ
ไม่ก็สี่สี่
พากันไปในทางเดียวกัน
จริงอาเฮงให้นะ
โอ้โห
อาเฮงทำงานอะไรอ่ะ
แล้วตอนนั้น แล้วตอนนั้นทองบาทเท่าไหร่ฮะ
อาเฮงเขาอยู่เรือ
อยู่เรือ อยู่เรือ
แล้วตอนนั้นทองบาทเท่าไหร่รู้ไหม
อันนั้นไม่เคยซื้อว่ะซื้อว่ะ
สี่สลึงสี่สลึง สี่สลึง
ทองอ่ะหนึ่งบาทมันมันมันกี่บาทฮะ
เดี๋ยวโทรถามก่อน <laughs> สมัยก่อน
ถ้าเจอเราเจอนะ
สมัยก่อนทองบาทเท่าไหร่ครับ
คุยโทรหาใคร
ที่
หาโรงรับจำนำ
เจ้าของร้านที่เคยเอาไปจำนำ
เท่าไหร่ฮะ
ไม่รับสาย ขึ้นรถเข้ากรุงเทพขึ้นรถไทยรัฐนะโบ
พ่อ อืม เออรู้จักคำว่าไทยรัฐไหม
รู้จักไหม
ไทยรัฐคือหนังสือพิมพ์ปะ
เออที่เขาส่งหนังสือพิมพ์ตามต่างจังหวัด
ใช่ มันจะเร็วมันจะ
แล้วทำไมต้องขึ้นรถคันนั้นมา
มันเร็วมันถูก
เร็ว
แล้วทำไมเขาถึงให้ขึ้นอ่ะ
เขาจะตีรถเปล่ากลับเขาหาเงิน
อ๋อ ยายเคยนั่งมาหามาที่ตากฟ้า
ทุกวันนี้รู้เลย
ยายเคยนั่งมาหาที่วัดสิงห์อ่ะ
แล้ว
ไม่
แล้วเขา
ออกตีสี่ต้องมารอนะ
เข้าไปนั่งแล้วก็ปิด
ต้องมา
กูจับ
ประตูหมด
ยืน
ต้นชนปลายเรื่องนี้ไม่ถูกแย่งกันพูดแล้วไม่พูดให้เป็นเรื่องด้วย
นี่ มันเป็นแบบหกล้ออ่ะที่เปิดข้างหลังอย่างเงี้ยพอเข้าไปแล้วก็ไปนั่งปูเสื่อไม่เหมือนปูเสื่อนั่งกับพื้น
เออ เหมือนรถตู้ป่ะใช่ไหม แต่แต่มันดังนะบึกบักบึกบักบึกบัก
หน้าต่างก็ไม่มี
เครื่องมันแบบ
เออ
ตีรวนเลยอ่ะ
รถส่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เออนะมีแต่คนแบบ
ตีห้าวันนี้ออก
ถ้าใครอยากเข้ากรุงเทพอะนะไปรอ
ไทยรัฐมีมานานขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยถึงมา
นานแล้ว
ตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
โบ
ตั้งแต่เธอเกิดอะ
เกิดมีมานานแล้ว
เฮ้ยตอนนี้มันมีอยู่ป่าวะ
ตั้งแต่โบเกิดแล้วตอนลุงน้อยอะ
มี
โอ้โหตั้งแต่ลุงน้อยเกิดอะ
เขาอยู่ด้วยกันได้จริงๆ
อืม
ไทยรัฐ
ลุงน้อยเกิดมาก็เห็นไทยรัฐแล้วไง
ยายนั่งประจำเลยโบมาหามา
เดลินิว
แต่ก่อนไม่มีรถเมล์เหรอ
ไม่มันเร็วไงมันเข้าใจไหม
มันเร็วโอ้โหแป๊บเดียวแป๊บ
รถตู้ไงรถตู้
ถ้าโบรอรอไอ้รถรถรถทัวร์เนาะ
เดียว รถทัวร์
นู่นละเที่ยงอ่ะ
เขาต้องตีรถส่งหนังสือพิมพ์เออ
เขาวิ่งอย่างเดียวเลยเขาไม่จอดพอยายขึ้นไป ปุ๊บพอหลังปิดปั๊บวิ่งปุ๊บถึงกรุงเทพเลย
สูตรทำไมเธอไม่กินอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
อิ่มแล้วมันเผ็ดหมดนี้นี่
ทำไมวันนี้เป็นโบที่กินคนเดียว
โอ้โหเขาก็กินกันทุกคนแหละ
นี่นี่นี่
ลุงน้อยกินแล้วก็หล่นไม่ไม่นับค่ะได้กลืนนะไม่ไม่ครึ่งไม่ถึงครึ่งอ่ะ หล่นทิ้งหมดเลยนะ
เคี้ยวเป็นหมักฝรั่งเลย
โบขำใหญ่ไม่ได้ด้วยโบแสบ
เผ็ด
โบปากโบโบรู้ไหมว่าปากโบเป็นยังไงตอนเนี้ยมันแดงจนแบบเป็นตูดไก่แล้ว
ไม้อะเช็ดแบบ
อ๋อขอโทษขอโทษ
ปาดเดี๋ยวฮ่า
รู้ว่าฮีเผ็ดแล้วก็กิน
ไม่กล้ากินมาก น้ำหนักขึ้นมาโอ้โห
ตบปาก
อ้วนมากอะช่วงนี้
ฮะ
อ้วน
ถ้าลุงน้อยอ้วนแล้วแบบไอ้โบคงไม่เหลือละ
<laughs> เพื่อนอ้วนไหม
นี่เผ็ดจริง
ใส่ซะเยอะ
โบไม่ได้ใส่เยอะใส่เยอะใส่น้อยมันเผ็ดเหมือนกันเพราะมันเป็นซอสเผ็ด
อ๋อมันเป็นซอสเผ็ด
ไม่มันแสบขอบปากอะมา
ทำไมนะ ไม่นะทำไมโบไม่ใช้ปากกินโบไม่ใช้ปากขอบอ่ะ
แปลว่า ลุงน้อยกินน้ำแข็งเข้าไปแล้วทำไงอะกลืนเลยเหรอ
อมเลยเคี้ยวไม่ได้หรอกอมไว้เดี๋ยวก็ละลาย
เดี๋ยวนะ
เออใครก็เคี้ยวล่ะ
เดี๋ยวก็หล่น
โอเคเพื่อนๆ ฝากช่องเลยนะครับ
ทำทำอะไรต่อ
ฝากช่องมาน้อยนะครับฝากช่องน้อง bowkanyarat ด้วยนะครับ
นะคร
คัรับ
บได้แล้วนะครับฝากด้วยนะครับ
กด กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
ไปทำตาม ไปทำตามกันดูนะเมนูนี้อร่อย
ทั้ง YouTube และ TikTok นะครับ
ครับผม ไว้โอกาสหน้าไว้จะเจอกันใหม่ครับ
ค่ะ
อร่อยมากๆเนาะ
ลุง
มีโอกาสได้มานั่งถ้าเรายังอยู่เราก็จะมานั่งตรงนี้ค่ะ
ถ้าเราไม่อยู่แล้วเราก็จะไปเดินตลาดให้เพื่อนๆได้เห็นพวกเราสี่ตัวครับ
คนครับ
คน
อยากไปจังหวัดไหนให้บอกมานะครับเราจะไม่ไปหรอก <laughs> เพราะเราไม่มีเวลาไปแล้วช่วงนี้เก็บตัวครับ
ฝุ่นเยอะ
ฝุ่นเยอะ
ฝุ่นเยอะออกไม่ได้เลยตอนนี้กัน
ฝุ่นเยอะครับ ออกไม่ได้เลย
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับ
ครับ